พี่น้องจ้า ป้าพรพามาหาเห็ดมันปูพี่น้องเห็นบ่ใบไม้ก็เห็ดมันปูนี่มันกบกันเบิดเลย ยังแน่ล่ะอ่า คือคือกัน คิดว่าบ่มีล่ะยังมีอยู่จ้านะอยู่ข้างหน้าป่าน่ะเห็นบ่ อืมนี่ นี่เห็นบ่ ต้องค่อยๆเด้อช่วงเวลานี่ เห็ดมันอันคล้ายๆกับใบไม้ล่ะจ้ะนี่ นี่คุ้มอยู่ได้อเดี๋ยวนี่เห็นบ่นี่ตาบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องนี่นี่ นั่นอยู่ข้างหน้าป่าเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ ป๊าดพี่น้องเลย หนีบอยู่เด้อเดี๋ยวนี้เห็นบ่ งามอยู่เด้ เห็นบ่ อืม นี่ เห็นบ่ ตอนแรกก็แนมบ่เห็นเด้พี่น้องต้องจ้อง จ้อง